ระหว่างไข่เขียวกับไข่ขาว ครับวันนี้ก็มาดูเรื่องคุณภาพของ ไข่เป็ดกันนะครับ ว่าทำไมเปลือกเขียวและเปลือกขาวเนี่ยมันมีคุณภาพต่างกันนะครับ ต้องบอกเลยก่อนว่าการเลี้ยงเป็ดเนี่ยให้มันได้ไข่เนี่ย ในยุคแต่ก่อนก็คือเลี้ยงกันได้ง่าย ในยุคสมัยนี้ก็คืออาหารต้อง ได้คุณภาพแล้วการเลี้ยงต้องเป็นมืออาชีพมากขึ้น ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นไข่ขาวกับไข่เขียวขึ้นมาว่า ถ้ากรณีไข่ขาวเนี่ยในเรื่องของเปลือกเนี่ยมันก็จะเริ่มบางกว่าไข่เขียวนะครับ อันดับแรก อันดับต่อมาในเรื่องของโปรตีนนะครับ มันก็จะน้อยกว่าไข่เขียวเนี่ย ซึ่งไข่เขียวเนี่ยมันจะมีเป็น3เท่านะครับ ที่สูงกว่าไข่ขาว จึงทำให้ตอนนี้มูลค่าของไข่ขาวในปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานทั่วไปมันจะอยู่ที่ใบละ4 บาทนะครับ แต่ไข่เขียวเนี่ยมูลค่ามาตรฐานทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ใบละ10 บาทนะครับ จึงทำให้ตอนนี้สถานการณ์คนที่มีเป็ดและเลี้ยงได้ไข่เขียวเยอะทำให้เกิดมูลค่าในเรื่องของธุรกิจการเลี้ยงเป็ดไข่ที่สูงขึ้น และทำให้ ตอนนี้ความต้องการของไข่เขียวที่ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ย ที่คนเอาไปกินเนี่ยก็มากขึ้น แต่จำนวนการผลิตไม่พอนะครับ อันดับแรกคือโปรตีนนะครับที่สูงกว่าไข่ขาว3เท่าครับ